ถามตรงๆอยากเห็นพี่โดนหรืออยากเห็นฟรีนโดน เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะแฟนๆก็อยากให้เราโดน
แล้วช่วยตอบทำไม
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามีบทลงโทษนะครับขอเชิญขึ้นมาด้านบนได้เลยมาอยู่ไหนเอ่ย
โอเคค่ะ
อ่ะ ผมจะมี
โอ้ แล้วจริงจังด้วยมีซองจริงจังเลย
อ่ะ จริงจังมากหนึ่งอัน โอเค อุ๊ย บทลงโทษของคุณคือ
ทำท่าน่ารักน่ารักห้าแบบ
ทำท่าน่ารักน่ารักห้าแบบ
ยังไม่ได้ทำเลย โอ้
ผมหลบมาให้ผมหลบมาให้เอาทีละท่าเลย
ทีละท่าเหรอคะ
ถ้าเกิดอยากให้ช่วยถือไมค์บอกนะ
ได้ค่ะ
โอเคมาท่าแรกนะครับทุกคนครับ ฟรีนแต่ว่าขอแบบ โอเคท่าแรกข้างหลังไม่มีใครแล้วข้างหลังไม่มีใคร ไม่ต้องข้างหลังไม่ต้อง ท่าแรกอ่ะท่าต่อมา น่ารักไหมทุกคน ทำฟันกระต่ายด้วยเหรอน่ารักไปนะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ท่าที่สาม ขอฝั่งนี้ด้วย ขอฝั่งนู้นด้วย ท่าที่สี่อันนี้สี่ยัง โอเคสี่ ทำไมเสียงข้างล่างเบาจังเลยอ่ะ เสียงเวทีรู้เขาดังกว่าเราแล้วนะ แล้วก็ท่าสุดท้ายครับท่าที่ห้า แถมเดี๋ยวแถมให้ท่าหนึ่งอยากให้ทำท่าอะไรไหม มีไหมหัวใจหัวใจฟรีนขอหัวใจได้ไหม
ให้เธอนั้นได้รับได้รู้ อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉัน
ยังไงนะ
เขาให้หนูม้วนหน้า
ถือว่าพี่ขอแล้วกัน
มันยากเกิน
ไม่สงสารน้องก็สงสารพี่เถอะเดี๋ยวต้องไปตามเก็บฟรีนขึ้นมา
ไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องม้วนหน้าเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราไม่ต้องโชว์ม้วนหน้าแต่ฟรีนจะมีโชว์อีกโชว์นึงมาฝาก
ไม่บอกหรอก ใช่ มีโชว์อีกโชว์หนึ่ง
ไม่ใช่โชว์ตีลังกานะครับทุกคนไม่ใช่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จริงเหรอเป็นเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ เพราะว่าทุกทุกทุกอีเวนท์ที่ผ่านมาคือเหมือนจะได้ร้องแบบรอบเพลงเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
แต่วันนี้ได้
ได้อีกเพลงหนึ่งใช่ค่ะ
2 เพลง อีก10เพลงเหรอ ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตดีกว่า เดี๋ยวให้ฟรีนจัดคอนเสิร์ตเลย เอาไหม จัดคอนเสิร์ตไปไหม ปิด Impact เลยไปไหมเอ้ย
โอ้
ได้เชื่อพี่ว่าได้แน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้จะยกเวทีนี้ให้กับฟรีน
โอเค
อีกหนึ่งบทเพลง ทุกคนครับ ขอเสียงดังๆให้กับฟรีนครับ
ต่อ